สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะเจอกันกับวันที่5มีนาคม2565นะครับท่านผู้ชมก็ไปหามา <laughs> นะครับเมื่อวานถามว่า ลงลาไปหลุดนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าหลุดนะฮะหรือว่าเราเคร่งเครียดเกินไป <laughs> นะครับฮานอย เข้าแค่พิเศษอันเดียวไม่เป็นไรฮะใครยังเชื่อมั่นใครยังติดตามวันจันทร์แก้มือกันไปครับผม นะครับในส่วนของ นะฮะวันเสาร์นี้วันที่5มีนาคมนะครับ2565จะมาวิเคราะห์ฮานอยให้ได้รับชมกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะจ๊ะก่อนเริ่มรับชมอย่าลืมกดอะไรเอ่ยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลนะครับที่ผมลงให้ทุกๆวันกันเลยนะครับเผื่อไว้ไม่แจ้งเตือนนะท่านผู้ชมแล้วก็ วันนี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเอ๋ด้วยโหเก่งมากฮะน้องเอ๋นะครับ น้องเอ๋อาจจะเป็นคนอย่างที่น้องเอ๋บอกครับพูดน้องเอ๋จะพูดนานสักหน่อยนะครับพูดมากแต่เลขเข้าแม่นนะฮะไปติดตามกันได้ครับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะฮะก็เป็นแฟนของผมเองครับผม นะฮะคือวันนี้ลาวเข้าเด้งบนล่างกันเลยนะครับขอแสดงความยินดีกันด้วยจ้า ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะถามว่าวันนี้มาทำคลิปดึกนะครับพรุ่งนี้ทำงานเช้านะฮะก็เร่งทำคลิปนะครับท่านผู้ชมนะครับเร่งทำงานนะฮะมีงานประจำทำนะฮะเราก็ต้อง นะครับทำควบคู่กันไปฮะพยายามแบ่งเวลาเพื่อพี่ๆท่านผู้ชมนะครับอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลกันก่อน นะครับเริ่มต้นที่ฮานอยปกติครับ39912ครับผม39912จากการวิเคราะห์เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าหลุดครับ นะฮะฮานอยปกตินะจ๊ะ ในส่วนต่อมานะครับเป็นฮานอย VIP ครับ22771ครับพี่ๆทุกท่าน นะครับจากการวิเคราะห์เนี่ยหลุดนะฮะก็ให้ดูด้วยนะครับว่าเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมแก้มือนะครับทำเต็มที่ทุกคลิปเลยนะฮะท่านผู้ชมอ่ะต่อมาเป็นลาวสตาร์ครับ39914จากการวิเคราะห์หลุดเช่นกันนะฮะ39914ลาวสตาร์ผมให้6กับ7ก็คือว่าหลุดนะครับ ส่วนต่อมานะฮะชุดสุดท้ายเป็นชุดฮานอยพิเศษ16165ครับผม จากการวิเคราะห์นะฮะ ให้5เม็ดเดียวครับ นะครับก็มาวิ่งรูท5ครับผม ก็คือว่าเจาะพลาดนะครับไม่เป็นไรนะฮะสายรูทได้สายเจาะพลาดขออภัยกันด้วยนะครับมาเรามาแก้มือกันวันนี้เลยนะฮะ เริ่มต้นที่อะไรกันก่อนดีครับก็เริ่มต้นที่ลาวสตาร์กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ 5 มีนาคม 2565 นะครับผม ลาวสตาร์ครับออกรอบเวลาอะไรเอ่ยครับพี่ๆทุกท่าน 15:45 น.จากการวิเคราะห์ฮะ4แล้วก็5ครับ 4 5 4 6แล้วก็4 7นะครับ ต่อมานะฮะจะเป็น52แล้วก็53ครับผม3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ8 4 5 8 4 6 8 4 7นะครับ หลักร้อยให้8ตัวเด่นให้4นะฮะสำหรับลาวสตาร์ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะนี่นะครับลาวสตาร์ฮะ ต่อมาเราจะมาดูชุดฮานอยพิเศษนะครับ ชุดฮานอยพิเศษนะฮะเวลาเหมือนกันครับผมวันที่เหมือนกันนะฮะ5 มีนาคม 65นะครับฮานอยนะครับ พิเศษออกรอบเวลา 5:30 นนะครับก็จะถัดจากลาวสตาร์มานะครับการวิเคราะห์การจัดทำขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งนะครับหวย ฮานอยเท่านั้นนะจ๊ะ นะครับฮานอยพิเศษผมให้7ครับเมื่อวานมา5เนาะ70 72แล้วก็74 73แล้วก็78นี่นะครับก็จะมี5ตัวนะฮะต่อมาครับเราจะมาดูชุด3ตัวกันว่า3ตัววันนี้มีอะไรกันบ้างนะฮะ6 7 0 6 7 2 6 7 4ครับผม นะฮะหลักร้อยให้6นะครับตัวเด่นให้7สำหรับการวิเคราะห์นะครับชุด ฮานอยพิเศษก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นะครับผ่านไป2การ วิเคราะห์กันแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู ต่อมานะครับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดฮานอยปกติกันเลยนะครับวันนี้เช่นเคยครับ5 มีนาคม 2565ฮานอยปกตินะครับออกรอบเวลาอะไรครับท่านผู้ชมทุกท่าน นะรอบ 6:30 นนะฮะ จากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่า8ครับผม นะครับ8นะฮะชุดแรกให้89นะครับ82แล้วก็87นะครับ ในส่วนต่อมาเนี่ย จะเป็น43แล้วก็45ครับผม นะครับหลังจากที่ให้5ตัวเสร็จแล้วนะฮะเราจะมาดูชุด3ตัวกันครับ 589 582 587 หลักร้อยให้ 5 ตัวเด่นให้ 8 นะครับสำหรับการวิเคราะห์ชุดฮานอยปกติจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาฮะ จะเป็นชุดอะไรกันต่อนะครับก็เป็นชุดสุดท้ายครับคือชุดฮานอย VIP นะครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้วันที่ 5 มีนาคม 2565 ฮานอย VIP ครับผม VIP ออกรอบเวลา ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันนะฮะ จากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่า 3 แล้วก็ 4 ชุดแรกกันเลยครับผม 38 39 36 นะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็น 45 แล้วก็ 40 นะครับการวิเคราะห์ 5 ตัวนะฮะจบลงไปแล้วนะครับเหลือ 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 3 ตัวเรามาดูกันว่า 3 ตัววันนี้จะมีอะไรกันบ้างครับ 4 3 8 4 3 6 นะครับแล้วก็ชุดสุดท้าย 4 3 9 นะครับ นะฮะหลักร้อยเหมือนเดิมเช่นเคยครับหลักร้อยให้ 4 ตัวเด่นให้ 3 นะฮะ นะครับ ก็สำหรับนะครับการวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมน้องบูมขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า